สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลชะอมนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินติดลำธารนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เนื้อที่ตามโฉนด4 ไร่นะคะ เป็นโฉนดนส3กนะคะ สามารถออกเป็นโฉนดคุดแดงได้นะคะ ราคาขายไร่ละ2,600,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ นี่แนวเขตของเรานะคะ หน้ากว้างประมาณ60 เมตรนะคะ วันที่ถ่ายนี้วันที่29 ตุลานะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ประมาณ24 องศานะคะ น้ำปริมาณน้ำเท่านี้นะคะ แต่ถ้าเกิดหน้าน้ำน้ำก็จะเยอะกว่านี้นะ แต่ไม่ท่วมนะคะ ก็เต็มตลิ่งเลยนะคะ น้ำจะมีน้ำทั้งปีนะคะ พื้นที่นะคะ ปรับถมพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นปลูกกระท้อนปุยฝ้ายไว้นะคะ ถนนด้านหน้าของเรานะคะ เป็นถนนเส้นหลักนะคะ ให้ดูแนวเขตก่อนนะคะ ของเราก็ตรงรถแนวตรงที่รถสีดำจอดนี่นะคะ เราจะเห็นรถสัญจรผ่านไปผ่านมานั่นนะคะ เป็นถนนเส้นหลักนะคะ2003นะคะ แนวเขตของเรานะคะ จากตรงนี้นะคะ ไปถึงรั้วนั่นเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะเหมาะ ปลูกทุเรียน ปลูกมะยงชิด ปลูกต้นไม้ ปลูกบ้านทำรีสอร์ทนะคะ หรือจะทำเป็น ธุรกิจกิจการร้านค้า คาเฟ่ริมน้ำได้หมดเลยนะคะ ทำเลดีมากๆเลยค่ะ แค่ติดว่าเป็นถ้าใครไม่ติดว่าเป็นโฉนดนส3กนะคะ แต่เราก็ออกเราสามารถออกเป็นโฉนดคุดแดงได้นะคะ ตอนที่เดินอยู่นี่ก็คืออีกตรงเขตของเรานะคะ ตรงเขตของเรา ไปถึง ก็ตามแนวรั้วนี่เลยนะคะ ส่วนนี้วิวเขาด้านข้างเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้านะคะ ค่ะ บริเวณด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าที่ติดถนนเส้นหลักนะคะ เส้น2203นะคะ มุ่งหน้าไปนครนายกเพียง15 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ด้านนี้มาจากอบต.ชะอมนะคะ ไปน้ำตกบึงไม้ประมาณ5 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ เขตของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ยาวไปถึงตรงป้ายนั้นนะคะ น่าจะกว้างประมาณ60 เมตรนะคะ บรรยากาศนี้เลยค่ะ บรรยากาศนี้เลยนะคะ สนใจนะชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร 0910096124 นะคะ เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ